สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอเสริมงามจังหวัดลำปางนะครับ เรามาวางระบบสปริงเกอร์ ครับเป็นสปริงเกอร์หูช้างใบพัดสแตนเลสนะครับ ส่งหนึ่งแถวมีอยู่ประมาณ 40 กว่าหัว ท่อ main เป็นท่อ PE ขนาด 25 มิลลิเมตร ส่วนท่อขึ้นมาเป็นท่อขนาด 20 มิลลิเมตรนะครับ สปริงเกอร์ตัวนี้เป็นสปริงเกอร์ที่สามารถจ่ายน้ำได้ 500 จนถึง 900 กว่าลิตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ละแถวก็มีความยาวอยู่ที่ 4 เมตรนะครับ ลูกค้าก็จะมาปลูกต้นทุเรียนกับต้นกาแฟ เดี๋ยวเราไปตามดูกันครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการติดตั้งนะครับ ลุงพลกำลัง วางท่อ อยู่ครับ เนื่องจากว่าลูกค้าจะรดน้ำเป็นเวลาผมก็เลย ติดท่อเพิ่มขึ้นมาครับ สำหรับระบายน้ำทิ้งหรือว่านำน้ำไปใช้ได้ครับผม อ้าวไม่เห็น นะครับ ผมก็จะต่อมาตรงนี้ สำหรับระบายน้ำทิ้งหรือว่าต่อน้ำไปใช้ที่อื่นนะครับ เพราะว่าท่อน้ำ ตากแดดทั้งวันก็จะเกิดอุณหภูมิร้อน อาจจะทำให้ต้นไม้เสียหายได้นะครับ ผมเลยต่อน้ำทิ้งไว้ ครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจก็ลองไปปรับใช้ดูกันได้นะครับ